มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งนายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นราชองครักษ์จำนวน หกสิบ นาย วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการ ประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร แต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์และนายตำรวจราชองครักษ์ระบุว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์และนายตำรวจราชองครักษ์ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา หก มาตรา แปด และมาตรา สิบ แห่งพระราชบัญญัติราชองครักษ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มาตรา สี่ มาตรา ห้า และมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติ นายตำรวจราชสำนัก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์และนายตำรวจราชองครักษ์จำนวน หกสิบ นาย ตามบัญชีรายชื่อที่แนบ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ เจ็ด ในราชการปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ